เอฟ ซี ของ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี พามาสรุปเลข
พี่น้องของเฮา มื้อนี้
พอแต้มเนาะครับเนาะ
สี่อาจารย์ดัง
ก็ สิเริ่มหันหน้าใส่กันแล้วครับสิมา
ครับ
มา
สรุปหวยลาวพัฒนา
อ่า
รอบค่ำนะครับ
มาเบิ่งว่า
ขณะนี้ก็บ่ายสอง
ครับเอา
มีเซียนเซียนปลาตานบ่อยู่เอาเป็น
บ่ายสองบ่ายสองพอดีเนาะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เดือนสกาว
อ่านี่เดือนสกาว
เดือนสกาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
บ่มาเสียบมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สายฟ้า
ครับสวัสดีครับ
ครับอืม
ทายไทยเพิ่นนำ
อ่า
มันจะได้เห็นกันนำ
นาดีเนาะครับเนาะ
สายฟ้า
พ่อแต้มครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
พ่อก็แปดครับ
อ่า
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ่า
ทายไปนำ
สวัสดีทุกคนครับผม
เอาเซียนอันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้จะมาสรุป
ครับผมอ่า อันนี้เก้าแปดพารวยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเล่าครับผมสวัสดีครับผม
ครับก็เดี๋ยว
อ่า
จะ
จะ
พบ
มาสรุป
เขียนให้
พอกัน
เล่าสี่อาจารย์ดังนะพี่น้อง
ครับผม
ว่าจะชนกันที่ตัวใด
อืม
เซียนปลาตานเพิ่น
เน้นตัวใดกันนะครับ
บ่อยู่ครับเพิ่นทำธุระครับเลยบ่ได้มา
ผม งวดที่แล้วงวดที่แล้วหมู่เฮาเร่งอ่า
เพิ่นฝากตัวเลขไว้ให้สรุปช่วยกันเนาะ
เน้น เน้นแปดเนาะ
ครับ
หนึ่งแปด
เอาแปด
ไทยเพิ่นไทยเพิ่น
เข้าแปด
เออ
เต็มๆนะครับงวดนี้จะเน้นตัวใดกันก็มาติดตามรับชมกันครับผม
นี่นำ
เออ มานี่ก็สิเริ่มต้นคือเก่าเด้อเอฟ
ครับเริ่มต้น
ซี อันนี้เอาไปก่อนเอาห้องเซียนนาดีเข้ามาก่อน เพราะว่าช่วงนี้กระแสเซียนนาดีกำลังมาแห้ง
ยับเข้ามา ให้เพิ่นเห็นนำ
ครับมานี่ก็จะเอา
เอฟซีเขานำแน่
ครับผมอ่ะนี่สี่อาจารย์ดังครับผม
เอาเซียนอื่นมามาใส่กันบัดนี้ นี่คือเซียนนาดีเนาะครับเนาะ
สรุปบ่
สรุป
ครับผม
สรุปโค้งสุดท้ายลาวพัฒนา
นี่สี่อาจารย์ดังนะครับผม อ่ะมาบทสรุปกันเอาเส้นนาดีเป็นตัวหลักก่อนพี่น้องที่
อืม
อ่ะครับผม
เฮียรันยิกเฮียรันยิกคนดังนะครับมาเป็น เฮียรันยิกมือนี่
เป็นเสมียนเสมียน
ครับ เดือนสกาวครับ
สี่สี่สำนักว่ะ
ใช่ล่ะ
กับสี่สำนัก
เออ
ที่สำนัก
โอเค วันที่เก้าเนาะ
เก้ามิถุนา
ก็
เอามีเลขตัวไหนชนกันบ้างดูมา
นี่ของบอแหลม
เดี๋ยวเพิ่งไปที่ละสเต็ป
ค่ะ ค่ะ
ของ
เอานี้เอาไปก่อน
อ่า
พระตัน
เซียนหลอดอาจารย์หลอดนี่ให้วิ่ง
เดี๋ยว
แปดกับหนึ่ง
เอาเออวิ่งแปด
ค่ะ
นะครับหนึ่ง
กำลังเดียววันนี้เอาสูตรเอาตัวเสี้ยนที่เขาเขาก่อน
ครับผม
วันที่ผ่านมา
เอาเส้นดิ ค่ะ
เอาเสี้ยนน้องไข่มาใส่กับ
ครับเอาเส้นมาข้ามมา
เออใส่กับเสี้ยนหลอด
ครับ
ค่ะ
ที่ที่เขาที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาเบิ้งเบิ้งใส่กันบานนี่ตัวใดส้น
ครับ
ระวังเสี้ยน น้องไข่กับเสี้ยนหลอดเจ้ากัน
อันนี้คือเซียนหนองคายเนาะ
แม่นครับ เสี้ยนน้องไข่งวดเดียว
รับแปดก้อน
เซียนหนองคายก็จะมีน่าจะเป็นแปดนะ
ครับ
แปดมันชนเนาะ
เออแปดส้น
มีแปดอะไร
แปดสามแปดสี่
แปดสี่
ครับแปดสี่ส้น
แปดสี่ส้นอ่า
แปดสี่ส้นเอาแปดสี่ก่อนเนาะ
ครับ
เออแปดสี่ก่อน เอา
แปดสี่นะฮะ
ตัวยังไงนะ
ของของเอดเซียนนาดีเนาะ
ส้นสองแล้วสองอาจารย์ มีตัวอื่นส้นอีกวะ
เซียนนาดีกับ
ของ
น้องไข่
เส้น
หนองคาย
เส้นปลาตันเด้อ
บ่หมายหมายถึงเงิน
มีตัวไหนอีกมั่ง
ส้น ส้นตัวเดียวมันบ่
อ๋อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เสี้ยนนาดีกับเสี้ยนน้องไข่ส้นแต่สี่แปดแปดสี่ตัวเดียว
แมนครับส้นส้นแต่
ค่ะ
อ๋อ
สี่แปด
ครับเอาออกไว้ก่อนบัดนี้
ครับออกไปก่อนเอา
อืม
เออ บัดนี้เอา
อันนี้ของเส้นพี่ไม้บ่ ที่แล้วของของปู่โคราชบ่ฮะ
เออปูโคราชเดี๋ยวเป็นเป็นตัวเลขวิ่ง
ปูก็ลาเป็นตัวเล็กวิ่ง
อ๋อ
เออ
โอ้
ครับเล็กวิ่ง
เอาปูโคราชก่อน
อ่ะ
ครับเอาปู่โคราชมา
เอานี่ปูโคราชบานนี่
ครับผม
ปูโคราชก็มี สี่แปด
มี
สี่แปด
เออ
มีสี่แปด
แมน
เขาไม่ต้องเขียนเนาะ
ครับมันมัน
เขาจะเขียนว่าเพิ่มอีกที่ก็คือ
เออ เออเพิ่มนี่
คือเพิ่มได้ซื้อ
โคราช
ครับผม
เออเพิ่มเข้าไปอีก
แต่ว่า มันจะมีอยู่ที่สองแปดอันนี้เป็นแปดสอง
เออเอาเอาลงเลยลงเลยพอเสี้ยนกับส้นกับเสี้ยนอดีตสองแปดลงน้ำ
เนาะ เอาเป็นสองแปด
ครับ
ครับผม
สองแปดนี่ ห่วย
เออสองอาจารย์ เป็นตัวกันตัวรองน้ำตัวเนาะ
ทำไม
เออ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันสิบกว่าอาจารย์พุ่นนะ
สอง สองแปดนี่คือคนโคราชกับเซียนนาดี
อืม
อ้าว แล้วก็
ตอนนี้เอา เอาของพ่อแต้มมานี่
ของพระแต้มมาบัดนี้
ครับของพ่อแต้ม
ของพ่อแต้ม
เออ เอานี่ของพ่อแต้มงวดนี้
ของพระแต้ม
มั่นใจ
ของพ่อแต้มชุดนี้เนาะ
ของพระแต้ม
แม่นครับ
ครับผม
ก็
มีอย่างสี่แปด
จะมี
สี่แปดประส่วนอีก
สี่แปดชน
สี่แปด
สี่แปดส้นอีก
เป็นเป็นสี่สำนักแล้วบ่สี่
ชนอีก
เออ
ถึงสาม
สี่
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 พ่อแต้ม
เออ
สี่แปดชนกันที่สี่สำนักสี่
ครับ
เออ
อาจารย์
เออ
พ่อแต้มเนาะ
นะครับผม
ครับ
แล้วก็
แม่นครับ
มีตัวไหนอีกหลัก
มันจะได้อีกบ่
หลักศูนย์มีบ่
หลัก
หลักศูนย์ของเซียนนาดีมีแต่ตัวกันศูนย์สอง
ไม่ไม่มีไม่มี
มีมีอยู่ศูนย์แต่ว่าของบ่แม่นศูนย์เดียวกันเอา
บัดนี้
ครับผม
ปูปูหยังนี่ปูเจ็ดศูนย์บ่
คนละศูนย์บ่เอา เออผู้ศูนย์เจ็ด
ปูศูนย์เจ็ด
ปูศูนย์เจ็ด
ปูศูนย์เจ็ดเอาเอาหนึ่งหกชน
เออหนึ่งหกว่ะ
หนึ่งหก
ไหน
นี่นี่นี่หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งหกก็ส้นของเซียนนาดี
อ้าวหนึ่งหก
เออหนึ่งหก
เนาะ
กับหนึ่ง
หนึ่งหก
แล้วแล้วแล้วก็
สี่
อืม
ของ
หนึ่งหก
อ่าของพ่อแหลกอะหนึ่งหกชน
อืม
หนึ่งหก
สาม
หนึ่งหกนี่มีของ
เซียนนาดี
เซียนนาดี
นาดี
อืม
แล้วก็ศูนย์เจ็ดปู่ศูนย์เจ็ดเนาะ
อ่าปูเจ็ดแล้วก็เก้า
อืม
แล้วก็
ของพ่อแหล
ของ พอแหล่คนนอนหน้า
พ่อแร่
หนึ่งหกส้น
ของพ่อแหล่ก็ส้น
หนึ่งหกกับหนึ่งหยัง
พ่อแร่
หนึ่งหกตัวเดียวบ่
หนึ่งหก
เออ
หนึ่งหก
ครับ
นี่ของพ่อแหล่
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าชนวะ
บัดนี้หนึ่งเก้าเด้
เก้าหนึ่งเก้าด้วย
เออหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าอ่ะครับผม
อ่า
หนึ่งเก้าส้นเก้าหนึ่งของเสี้ยนนาดี
กลับส้นกลับ
เออเอา
เป็นหนึ่งเก้าเนาะของเซียนหน้าดีบ่
เออ เออ
ครับ
หน้าดีกับมาแห้งเนาะ
แม่น อืม
แล้วก็พ่อแร่เนาะ
อืม
ของอาจารย์อื่นเด้มีบ่อันหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้ากับปู
นี่เด้ของอาจารย์ได้นี่ เซียนคนริมทางอันนี้ก็หนึ่งสี่คือกันตัวนี้
โอ้เสี้ยนคนริมทางมีบ่หั่น
นี่หนึ่งสี่ของเซียนนาดีก็หนึ่งสี่ตัวตัวเด่น
หนึ่งสี่อ้าว
เออเออ
สามคน
พร้อมเด้อนี่
เออเอาหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เสี้ยนคน
ของ
ผู้ซุนนี่
อันนี้เอาทำนอนนี่ปูสี่ศูนย์นี่
ของ นาดี
เอาลงน้ำบ่
ได้ได้
เอาลงตัวมีส้น
เอา
ได้มัน
เอาลงเลย
ลงเลยเอา
มันมันชนเบิดเดี๋ยว
ชนกันที่หนึ่งหกหนึ่ง
แมน
หนึ่งหก
เก้า
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
ของใครหนึ่งหกของ
ปู
ปูสี่ศูนย์
อู้อู้ที่ศูนย์
ปูสี่ศูนย์
ปู่สี่ศูนย์แล้วก็
เออ
หนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
แล้วก็
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้ากับปูสี่ศูนย์
เออ
ปู่สี่ศูนย์
กับ
อืม
อันนี้มีของหนึ่งสี่มีของใครแน่เมื่อกี้นี่
หนึ่งสี่
ของ
ปูศูนย์เจ็ดเอาไปแล้ว
นี่เหรอ
นี่เด็กของ
ของ
ปู่ศูนย์เจ็ดบอก
ของอัน
เซียนคนริมทาง
คนทางกับเช่นอดี
ครับ
เออหนึ่งสี่
คนคนที่ไม่คนริมทาง
อืม
ครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่แล้วก็
คนริมทางแล้วก็ของใครอีกเมื่อกี้นี่
เอ้าอันนี้
อันนี้อันเดียวกัน
เซียนนาดีอันนี้นี่ห้องใครเนี่ย
อันนี้อันนี้เนี่ย ปูศูนย์เจ็ดกับหนึ่งสี่
ปู่ศูนย์เจ็ด
เออปูศูนย์เจ็ด
ปูศูนย์เจ็ดกับหนึ่งสี่
อืม เดี๋ยวสิเรียบเรียง
สามอันนี้สามสำนัก
สามสำนักส้นกันไป
เออเออ
ครับผม
เอาเอาซ้ำนี่ละเนาะ
กลับมาสำนักนะครับผม
เอา ของเดือนสกาววันนี้เนาะ
อันนี้
ของเดือนสกาวตัวใดบัด
เอาของเดือนสกาวมีส้นหมูบ่
มีส่วนวะ
ของเดือนสกาวมีศูนย์สอง
มี ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์ห้า
ศูนย์สองส้นตัวกันของเสี้ยนน่าดี
ศูนย์สอง
ศูนย์สองศูนย์ห้ากับแปดห้า
อืม
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าส้น
อืม
มีหลายอยู่ที่ตามเบิ่งมันบ่
นี่อันนี้ไทยนะ
ศูนย์ห้า
ไทยของข่อยมันเนี่ย
ห้าแปดนี่เอาส้นเดือนสกาวกับส้นอ่าหนุ่มสวนยาง
ส้น
เออห้าแปด
แปดห้าบอกเออ
ห้าแปดแปดห้าตัวเดียวกันนั่นละแต่ว่าเขาเขียนตัวเดียวก็เขียนให้กลับตัวเอาเวลา
ส้น ส้นน้ำเพลิน น้ำ
อันนี้ก็ส้นของเดือนสกาวกัน
นั่นเขากลับตัวเอา
ครับผมกลับตัว
สวนยางเนาะ
อืม
แล้วก็เดือน นะฮะ นั่นแหละ
วันนี้ห้าแปดกับส้นกับพ่อแต้มอีกเด้นี่
พอแต้มเนาะ
ครับ
แมน
โอเค
เออ เสี้ยนหนองคายกับส้นคือกัน
โอ้มาแรงเด้อ
ครับเจ้าหน้าค่ายกับส้น
โบ
เออ
ที่สำนักคนเด้อนี่
โอ้สี่สำนัก
เสี้ยนหนองคายอย่าลืมว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเด้อ
ค่ะ
แปดห้ากันมาแห้งกันนี่นี่
ครับ
แปดห้า
ค่ะเอา
เออ
ครับผม
เขานำมาสองวันแล้วแปดหามันอาจจะ
ครับ
แมน
ต้องเป็นวันนี้แล้วครับ
แมน
ครับผม
อืม
อาสรุป
เดี๋ยวแล้วขอข้อตัวลืมขอไว้ศูนย์สองไว้ติดน้ำเนี่ย
สำนักละ
เอาศูนย์สองก็ได้
กับ
ศูนย์สองกับของเสี้ยนหน้าดิเนาะมันเก่งอยู่ดิ
ศูนย์สอง อ่าชนกัน
เออ
ให้ลงสนามน้ำเนี่ยบ้างเนี่ย
ครับผม
เอาเสี้ยนคนริมทางนี่ก็ห้าแปดอีกนี่ว่าตัวเน้นเพิ่นพร้อมนี่
เดี๋ยวหา หาสำนักโอ้
ริมทางปั๊บ
เออ หาสำนักคุณนั้นหลายกว่าหมู่สำเนียงบัดนี้
หาแปดเป็นตัวเด่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
ครับผมเด่นเด่นกว่าหมู่เดี๋ยวค่อยแต้มสี
เด่นเด่น
อืม
อ่ะ
เอาครับผม
ถ้าว่าบางวันตัวไหนมันมาแห้งก็คือแปดหนึ่งตัวเนาะ
แปดสี่
ครับ
แปดสองตัวแปดสามตัว แล้วก็หนึ่ง
หนึ่งสามคู
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับสามตัว แล้วก็ หนึ่งกับแปดตอนนี้มาแห้ง
กับหนึ่งกับแปดเอาเอาสี
เอา เอาเขียนไหมเด้อ
เขียนเน้นมานี่
เขียนเน้นเส้นนี้บัดนี่
เอาเอาครบเลยเนาะ
อ่ะครบเลยครับผม
แม่นเอาครบเลยบัด
ที่เด่นๆก็มูนี่มีสี่แปดกับห้าแปด
เด่นเอา
อ่า
เขียนเด่น
เด่นสุดๆเออ
เด่นสุด
เด่นที่สุดของ วันศุกร์ที่เก้า
เออเออเออ
อ่ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบหกครับผม เน้น มาเบิ่งกันนะครับ
ลาวพัฒนาวันที่เก้าเนาะมิถุนายนเนาะหกสิบหกเด่นสุดนะฮะ
ครับ
มีตัวไหนบ้าง
สี่แปดห้าแปด
เด่นที่สุดว่าสี่แปดกับห้าแปด
สี่ กับห้าแปด
ครับผม
เนาะ
แต่ว่ากลับตัวน้ำเนาะ
กลับด้วยเนาะ
เออกลับด้วยบ่เขียนไงดอกบอกเฮาเว้าในนี่ก็
วันนี้ตัวร่อง
<laughs> ตัวรองลงมา
ร่องลงมาหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งสี่
เออแค่นั้นจบแม่นบ่
ครับผมจบ
อันนี้ รอง
อ่ะรอง
เออ
หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ศูนย์สอง
ครับ
อืม
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
โอ้ยเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่แม่เนาะ
หนึ่ง สี่
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ครับผมในตัวรองเอา
ศูนย์
อืม
ทั้งหมดจะมีอยู่
กับปลาไหลคูนะครับขนาดเด็ก
หกคู่คือเก่าพี่น้อง บ่หลายครับผม
บ่บ่หลายบ่หลาย
มือหันกับหกคู่บ่มือมือมือเขาสรุปเลยกับหก
มาคัดใส่กันมา
เออ
คู่บ่
กับหก
เออ
แปลกเนาะเลขหลายสำนักเนาะ
คู่
แม่น
มีหกคู่นี่เนาะ
เออ
ครับผมได้หลายสำนักมาหกคู่มาคัดเน้นออกเด็กที่ชนกันมากที่สุดคือสี่แปดกับห้าแปด
เอาเส้นเส้นปาตันบ่เขาวินน้ำหมู่
ไอ้เส้นประสานมอมีน้ำมู <laughs>
บ่มี
เส้นประสานมอมี
เอา
เอา
เอฟซี
แต่ว่า
ครับ
ของไทย
วันนี้
เอาเอาเลขวิ่งน้ำแน่เลขวิ่ง
เลขวิ่งเลขวิ่งเลขวิ่ง
เลขวิ่งเลขวิ่งตัวใดชนกันได้
โอ้รู้สึกจะเป็นแปดนี่ละหลายกว่าหมู่อีกแล้วเลย
วิ่งแปดกับ
วิ่ง
อือ
เลขวิ่งแปดอ่ะเส้นนาดีกับวิ่งแปดด้วย
วิ่งแปดวิ่งแปด
แปดกับหนึ่ง
กัน
อืมเส้นนั้นดี
ไหม
วิ่งแปดกับหนึ่งก็ได้
กับแปด
บอแปดกับหนึ่ง
ครับพอหนึ่งกับมาสาม
โอเคครับผมอ่า
สาม
อืม
โอเคเอาสรุปกันพี่น้องเอฟ
เน้น
ซี
เออ
แปด
บอลเนี่ยเหรอ
อืมเอาแปด
แต้ม
เออ
กับหนึ่ง
แต้มสี่แปดกับ
เตรียมนะ
อันนี้มันเด่นตัว
ห้าแปด
แม่น
เด่นเนอะตัวเด่น
เออตัวเด่น
แม่นแม่น
ตัวเด่น
เออตัวเด่นตัวเด่น
ครับผม
พอตัวรองเขาสิบอดันให้
เอฟซีซุ่มผู้เฒ่าเพิ่นยังค่อยเหลียวเห็น
อืม
ครับผมอ่ะเอฟ
แม่นอยู่แม่นอยู่
ซี ครับผม
อันนี้
อืม
แปดสี่นี่เขาหนึ่งสองสามสี่สำนัก
ครับผม
แปดห้านี่
สองแปดนี่
แปดห้านี่หาสำนักพุ่นดิ
สองแปดนี่เขาอยู่สองสำนัก
เออ
หนึ่งหกเขาอยู่หนึ่งสำนักสองสามสี่สำนักหนึ่งเก้าเขาอยู่หนึ่งสองสามสำนักหนึ่งสี่เขาอยู่หนึ่ง
ครับผม
ครับ
สองสามสำนักส่วนแปดหาเด้อเป็นยังคือเด่นหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
หา
ห้า
ผม
อาจารย์
สำนักก็คือเด่นไปที่ห้าแปดแปดห้ากับน้ำ
เออ
ครับ
กลับน้ำ
ส่วนศูนย์สองนี่ก็มีแต่คอนเนอร์สกาครับเส้นหน้าดีอันนี้มากไหม
กลับน้ำแล้วก็ บวกบนบวกล่างพร้อมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
บนล่าง
เอาไปกลับพร้อมพี่น้อง เอฟ ซี
ครับผม
ตามนี้แหละเอกของเดือน
เอาวันวันที่เก้ามิถุนายนนะครับ
เออเอา
นี่แคปหน้าจอ
สรุปเลขชนกันสี่อาจารย์ดังชนกันมากที่สุดคือสี่แปดกับห้าแปดตัวเด่น
ให้คนแคปหน้าจอ
อืม
นะครับเด่นสองคู่ส่วนตัวร่องก็มีหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งสี่และศูนย์สอง
ค่ะ ค่ะ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เอาไปจัดกันนะครับ
ฮัลโหล
สองทุ่มครึ่งเจอกันครับผม
ฮัลโหล
อ่ะ
ฮะ
เอาแคปหน้าจอไว้เอฟซี
อ่ะ สรุปประวัติทั้งนั้น
เออเออเออ
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับผมลาวพัฒนาเก้า
ตามนี้ล่ะ อ่านเลยอ่านเลยใส่ฝาก
มิถุนายนสองห้าหกหกนะครับเด่นสุดก็เป็นสี่แปดห้าแปดนะครับตัวรองก็เป็น
เอาไปไหนล่ะ
กินข้าวกินน้ำแล้วตี
เอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อเอฟ
มา
ซีเด้อเด่นสุดสี่แปดห้าแปดกับตัวพร้อมครับตัวกันตัวร่องกันหนึ่งหกหนึ่ง
สิบ่หมันอยู่บ่
แม่ก็เลยว่าขาด
เก้าหนึ่งสี่
จะได้ยินเหนียวแม่ขาด
ศูนย์สองวิ่ง
หันหน้าความจริง
ไม่ได้
แปด
เอา
ติด
กับหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะครับสกๆมันๆกันครับเอฟ
อ่าทุกคนมองกล้อง
ซี เอาสำหรับที่นี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ สุขๆมันๆกันทุกคน
ไหนดูดิ
สวัสดีครับผม